บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ และวันนี้นะครับเราพบกันประจำวันจันทร์ที่สิบห้าเดือนกุมภาพันธ์ปีคศสองพันสิบหกนะครับในหัวข้อการตัดสินใจของแม่ม่าย และพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่สามสิบสี่ข้อสิบห้าถึงยี่สิบสองนะครับ พระธรรมสดุดีบทที่สามสิบสี่ข้อสิบห้าถึงยี่สิบสอง ก็ได้ปรากฏเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า พระเนตรของพระเจ้าเห็นคนชอบธรรม และพระกันของพระองค์สดับคำอ้อนวอนของเขา แต่พระพักตร์ของพระเจ้าตั้งต่อสู้คนทั้งหลายที่ทำการชั่ว เพื่อจะตัดอนุสรณ์ของเขาเสียจากแผ่นดินโลก เมื่อคนชอบธรรมร้องทูลขอ พระเจ้าทรงสดับ และทรงช่วยเขาให้พ้นจากความยากลำบากทั้งสิ้นของเขา พระเจ้าทรงอยู่ใกล้ผู้ที่จิตใจฟกช้ำ และทรงช่วยผู้ที่จิตใจสำนึกผิด คนชอบธรรมนั้นถูกข่มใจหลายอย่าง แต่พระเจ้าทรงช่วยกู้เขาออกมาให้พ้นหมดพระองค์ทรงรักษากระดูกเขาไว้ทั้งหมดไม่หักสักซี่เดียว ความชั่วจะสังหารคนอธรรม และบรรดาผู้ที่เกลียดชังคนชอบธรรมจะถูกปรับโทษ พระเจ้าทรงไถ่ชีวิตผู้รับใช้ของพระองค์ ผู้ที่เข้าลี้ภัยในพระองค์ไม่มีสักคนหนึ่งที่จะถูกปรับโทษ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและก็เนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับซึ่งก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่สามสิบสี่ข้อสิบห้าถึงยี่สิบสอง ศึกษาร่วมกันกับรายการมานาประจำวันสำหรับวันนี้นะครับหัวข้อ การตัดสินใจของแม่ม่าย คุณผู้ฟังครับเมื่อสามีของเพื่อนสนิทเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวาย เราโศกเศร้ากับเธอนะครับเธอเคยเป็นผู้ให้คำปรึกษาและปลอบโยนผู้อื่นมากมาย หลังจากแต่งงานมาสี่สิบปีนะครับตอนนี้เธอต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ไม่อยากพบเจอคือการกลับมาบ้านที่ว่างเปล่าในแต่ละวัน คุณผู้ฟังครับท่ามกลางความโศกเศร้าเพื่อนของผมพึ่งพิงพระองค์ผู้ทรง อยู่ใกล้ผู้ที่จิตใจฟกช้ำนะครับขณะที่พระเจ้าทรงอยู่เคียงข้างเธอในช่วงเวลาที่เจ็บปวด เธอบอกเราว่าเธอจะเลือกที่จะเป็นม่ายอย่างภาคภูมิ เพราะเธอรู้สึกว่าพระเจ้าทรงอยากให้เธอเป็นเช่นนั้นนะครับ ความโศกเศร้าของแต่ละคนไม่เหมือนกัน คนอื่นอาจแสดงความเสียใจต่างจากเธอ สิ่งที่เธอตอบสนองไม่ได้ทำให้ความเศร้า หรือความว้าเหว่ ลดน้อยลง แต่ได้เตือนใจเราว่าแม้ในความทุกข์ที่สุดของเราเราวางใจพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดและรักเราได้ คุณผู้ฟังครับพระบิดาบนสวรรค์ทรงทนทุกข์กับการแยกจากเช่นกัน ขณะที่พระเยซูทรงถูกตรึงบนไม้กางเขนทรงร้องว่าพระเจ้าของข้าพระองค์พระเจ้าของข้าพระองค์ไฉนทรงทอดทิ้งข้าพระองค์เสีย คุณผู้ฟังครับ แต่พระองค์ก็ทรงรับความเจ็บปวดและกางเขนเพื่อความบาปของเราด้วยความรัก นะครับพระองค์ทรงเข้าใจ และเพราะพระเจ้าทรงอยู่ใกล้ผู้ที่จิตใจฟกช้ำ เราจึงได้รับการปลอบโยนพระองค์ทรงอยู่ใกล้ พระบิดาในฟ้าสวรรค์ เมื่อเราระลึกถึงความโศกเศร้าที่เกิดจากการสูญเสียคนที่เรารัก ขอทรงช่วยเราให้พึ่งพิงพระองค์และไว้วางใจในความรักและความดีงามของพระองค์ ขอบพระคุณที่ทรงอยู่ใกล้หัวใจที่แตกสลายของข้าพระองค์ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมนะครับหรืออาจจะมีข้อสงสัยบางประเด็นบางประการก็สามารถติดต่อมายังทีมงานของเราได้หรือสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือคู่มือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวัน และก็รวมไปถึงนะครับ สนใจต้องการอยากจะนำรายการที่รับฟังนะครับไปเปิดออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุคลื่นต่างๆนะครับหรือจะเปิดออกอากาศเป็นเสียงตามสายในสถานที่ต่างๆนะครับก็สามารถแจ้งความประสงค์ความต้องการขอรับต้นฉบับรายการได้นะครับและทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องขอย้ำว่าไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรนะครับจากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด แล้วก็เว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และมาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการก่อนจากกันไปนะครับข้อคิดสำหรับวันนี้ได้กล่าวไว้ว่า พระเจ้าทรงร่วมในความเศร้าใจของเรา และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวันสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์พร้อมกับทีมงานลำลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับรายการในโอกาสครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
นี้สหายและคือพระเย ซู ผู้ ได้แบกบาปทุกข์ของเรา มีอะไรรบกวนให้โศกเศร้า จง รีบเร่งนำมาเข้าเฝ้า เหตุไฉนเราลืมพระเจ้าบ่อย ใจ เป็นทุกข์โดยไม่มีเหตุ เพราะการไหว้วอนเราได้ท้อถอย ไม่ ได้ทูลผู้ทรงฤทธิ์เดช เราเป็นทุกข์เพราะถูกล่อลวงหรือ เคยเดือดร้อนลำบากหรือเปล่า ไม่ควรย่อท้อหรือใจห่อเหี่ยว แต่ เร่งนำทุกสิ่งเข้าเฝ้า เรา จะหาสหายที่วางใจ แก้ ความทุกข์ลำบากเราได้ เพราะพระเยซูทราบความทุกข์ นั้น จง ทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ เมื่อเหน็ดเหนื่อยเพราะแบกภาระ หนัก เมื่อกำลังและเราหมดแรง ผู้ประเสริฐทรงช่วยสิทธิ ให้ เราอ้อนวอนต่อพระองค์ ถ้าสหายดูหมิ่นเกลียดชัง ท่าน จง เร่งนำทุกสิ่งเข้าเฝ้า แล้วทรงยื่นพระหัตถ์กลับท่าน ไว้ ท่าน จึงได้รับความบรรเทา จง ทูลทุกสิ่งต่อพระองค์ จง ทูลทุกสิ่งต่อพระองค์